อ๋ออันนี้อันนี้เจ้าของหม่ำนัดพบใช่ไหมครับโอเค
ใช่ค่ะ
เรามาดูนะครับว่าหม่ำนัดพบมีอะไรดีมั่งอันนี้คือ
คือแหนมซี่โครงทอดนะคะ
ครับแหนมซี่โครงทอด
ไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอกครับ
หม่ำหมูค่ะ
อันหม่ำหมูแน่นอนหม่ำเนื้อค่ะ
หม่ำเนื้อ อันนั้นเป็นปลาร้าคั่วสมุนไพรค่ะ
นี่ครับผมและใครมาร้านนี้นะครับมีสิทธิ์ชิมก่อนซื้อทุกรายการ เจ๋งครับเดี๋ยวเรามาลองเลย
วันนี้ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวชิมได้
ข้าวเหนียวก็ชิมได้ครับโอ้โห เอาเอาอะไรก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองชิมแหนมก่อนนะ แวบ
อันไหนชิมไม่ได้เราจะไม่เอานะครับ
เดี๋ยวมาดูสินค้ารายการอื่นของร้านนะครับโอ้ไม่ใช่มีแต่หม่ำและไส้กรอกนะครับ มีหลายอย่างเป็นไงครับ ว่ามาทางนี้ มีอีกเยอะโอ้น้ำพริก ป๊าบแมงดาตาแดงนรกนะครับนรกมันกุ้ง ปลาส้มปลาจ่อม อ่านี้หมูชิมได้ไหม อ่าเจ้าอ่าหมูยังไม่สุก อันนี้กุนเชียงฮะ หม่ำเนื้อ เดี๋ยวผมลองมาหม่ำเนื้อมั่ง ว้าบ ต้องมีขิงอันหนึ่งนะ
โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยถ่ายเองโชว์กันเองแล้วมั้ง
ว้าวฮะ ใส่พริกตามเข้าไป อืมอืม
หลังจากมัมมัมไปแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
กลิ่นดีเลยครับ ปกติถ้าใครรู้สึกว่ากินเนื้อแล้วเจอกลิ่นที่มัน อ่าอาจจะสับๆหรือไม่ค่อยดีเนี่ย ร้านนี้โอเคเลย
ก็คือไม่มีกลิ่นนั้น
กลิ่นที่รำคาญกวนใจจะไม่มีเลยครับสำหรับเนื้อนะ สำหรับหมู
โอเคครับเนื้อโอเคหมูต่อไปครับชิ้นต่อไปหม
นี่อันนี้ต่อไปจะเป็นหมูครับ
ูครับ
เดี๋ยวผมขอใส่ขิงด้วยปั๊บ
อ่าต้องประกอบไปด้วยขิงพริกขี้หนู
นะครับแล้วก็จะมีพริกนะครับนี่ใส่ป้าบแบบนี้
จัดชุดนะครับ
อืมงบ
หนึ่งเซตนะครับอ้ามหนึ่งเซต
อือหือ สมกับเป็นห้าดาวเลยครับ หม่ำนั้นนี้ confirm ทัวร์ออน touronthai confirm
ครับผมนี่ touronthai confirm แล้ว
ครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่อันนี้ยังไม่สุก เอาแล้วมาดูราคานี่เนื้อนี่หมูนี่ราคานะ ไส้กรอกนี่หม่ำนัดพบครับ หม่ำเนื้อหม่ำแหนมเนื้อแหนมซี่โครง โอ้แหนมซี่โครงร้อยยี่สิบสุดยอด ไม่แพงไม่แพง
นี่หม่ำกุ้งใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยนะครับออกรายการโอ้สารพัดฮะ เดี๋ยวเราจะชิมน้ำพริก
ก็เซ็นผมก็ไม่รู้
<coughs> น้ำพริก
ถ้าโทรมาแต่วันผมจะจัดเป็นออเดอร์ไปให้
ปลาร้าบอง
ไม่ใช่ แบบว่าอะไรที่แบบ
เนี่ยนะครับ ที่ชาวอีสานเขาบอกปลาร้าบอง
เขาปิ๊งขึ้นมาหนูก็
เออ
อันนี้เลย
ถูกแล้ววะ
อืม
นอนยังเนาะโอ้ไลน์ฮะออกเบอร์พี่สุ
อันนี้อันนี้น่าจะสุกนะเป็นปลาร้าสุกครับ
ถูกแล้วครับเป็นปลาร้าผัดใส่หมูสับใส่ไข่นะ
ปลาร้าผัด
อ่านั่นนั่น
ครับ
นะ
อร่อยนะตัวนี้ครับ
อันนี้ขวดเท่าไหร่ครับ
อือหือ
กระปุกละสามห้าครับก็เอาหมูสับผสมผัดคั่วใส่ไข่
เรียบร้อยแล้วนะอยู่ตรง
ครับผม
อืมรสชาติกลมกล่อมฮะ
ไหนเนี่ย
ไปคั่วเอง
จะไม่เค็ม
คือคืออันนี้อันนี้ปลาร้ามันมี
เป็นสูตร
มีทำให้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าเราไปไปไปแปรรูปเอา
เอานี้ครับพบกับเจ้าของร้าน
ให้ให้ไปใส่หมูสับ
ครับหมูสับตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็เวลาผัดกับปลาร้าเนี่ยเวลาจะสุกก็ใส่ไข่เป็นลูกหนึ่งก็ผัดนะครับ
คือปลาร้านี่ผัด อืม
ใส่ไข่หมูสับ
มันก็จะออกมาเป็น ครับ
นี่นะครับปลาร้าผัด
เอาเว้ยเดี๋ยวให้แม่ทำให้กินครับ
ผัดหมูสับ
ใส่พวกธัญไอสมุนไพรอ่ะ
ครับ
ขิงขิง
มันก็จะ
อ๋อ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อ๋อครับ เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ
เฮ้ยอร่อยเลยอ่ะ จกแรกก็อร่อยเลยถามว่ามีไหมบอกไม่มี
เดี๋ยวต่อใส่ถุงให้
ป๊าบเข้าให้นะฮะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวใส่กระปุกให้เดี๋ยวใส่กระปุกให้
อร่อยมีไหมไม่เอาเนี่ย
แม่นี่ซื้อซื้อด้วยซื้อด้วยซื้อด้วยอันหนึ่ง
อือหือ
โอ้ได้ที่เลยนะตื่นมาเนี่ยโอ้โห
แล้วจ้วงกันใหญ่ฮะอือหือ
นี่อันนี้อะไรเนื้อเหรอ
เข้าใจยังว่าทำไมต้องให้แวะ
อันนี้เนื้อ
แค่ชิมก็คุ้มแล้ว
นี่หมู นี่หมูใช่ไหม
อร่อยหวานเช้าโรงแรมสิบเท่า